มาปฏิบัติธรรม มีความผิดมาก กว่าคนที่อยู่ในคุกหรือไม่ อยู่ในคุก ยังได้กินข้าว ยังได้กินข้าวยังได้กินน้ำยังได้กินน้ำเราทำความผิดอะไรเราทำความผิดอะไรมาปิดทางเรามาปิดทางเราเสียใจปิดล้อมเสียใจปิดล้อมถ้าเนรเดือดร้อนถ้าเนรเดือดร้อน เราคิดถึงพระเราเราคิดถึงพระเราคิดถึงเนรเราคิดถึงเนรเราคิดถึงวัดเราคิดถึงวัดเราเราสร้างกันมาเราสร้างกันมาสี่สิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีท่านเป็นใคร มาทำอะไร
ขอโทษครับ
มายึดที่สงฆ์ มันบาปมากมาย ตกนรกขุมไหนตกนรกขุมไหนท่านรู้หรือไม่ท่านรู้หรือไม่พร้อมแล้วเดิน
เดี๋ยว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  มามามา
ตรงนี้หมู่หกไม่ใช่หมู่เจ็ดนะพื้นที่นะ ท่านก็ตัดกำลังท่าน ท่านไม่มีข้าว
ท่านไม่มีข้าว
ท่านไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีปัจจัย
ไม่มีปัจจัย
ท่านเจ็บป่วย
ท่านเจ็บป่วย
ไม่มียารักษา ท่านยังเป็นคนอยู่หรือไม่ ท่านมีน้ำใจหรือไม่ ถามว่าหน้าที่ กับศีลธรรม ท่านเลือกอะไร หน้าที่กับมนุษยธรรมศีลธรรมคนเลือกอะไร เสียใจปิดล้อม พระเนรเดือดร้อน ท่านเห็นใจบ้างไหม ปล่อยให้คน ปล่อยให้พระ ปล่อยให้เนร เยาวชนของชาติ อดตาย ให้เป็นคนบ้างไหม เสียใจปิดล้อม พระเนรเดือดร้อน ท่านเห็นใจบ้างไหม
พวกเราขอบคุณทุกคนที่มีมนุษยธรรมกับพวกเราขอบคุณ
พวกเราขอบคุณ ในมนุษยธรรม ที่เรามีให้ โอเคโอเคครับสาธุขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอโทษด้วยนะโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นะครับเดี๋ยวมาเอาทีมงานมาร่วมกันแล้วกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาประสานงานร่วมกัน
เราเราอยากได้เขาบอกแล้ว เขาต้องรักษาคำพูดที่
รักษาคำพูดด้วยนะคะไม่ไม่เขาเป็นทหารเป็นชายชาตินักรบเขารักษาคำพูดอยู่แล้วครับผม เขาเป็นชายชาตินักรบมีสัจจะครับผมเสียชีพอย่าเสียสัตว์เพราะฉะนั้นทหารมีสัจจะอยู่แล้วตำรวจทหารก็ไม่เสียสัจจะครับไปเลยไปเลย
ถอยออกมาพี่ถอยออกมา พี่ถอยพี่ถอยก่อนครับเพื่อเพื่อผมกลางก่อนครับพี่
เอ่อครับสำหรับเหตุการณ์วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ดี เอส ไอ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที เอส ไอ นะฮะก็ตอนแรกก็ปิดประตูทางเข้าออกไม่ให้รถเข้านะครับ หลังจากที่มี
ทุกท่านครับทางพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอกั้นเหมือนเดิมแต่ว่าให้รถเข้าออก เป็นปกติ